สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของลิซ่าและก็งาน Pop Up Store ที่ประเทศไทยนั่นเองในตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเข้างานแล้วนะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดที่แซ่บมากๆบอกเลยว่า Character วี ซี เนี่ยลิซ่าเก็บมาเพื่อที่จะมาเปิดตัวที่ประเทศไทยยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ทั้งชุดความแซ่บความเผ็ดทำให้ประเทศไทยของเรานั้นที่อากาศร้อนในตอนนี้เนี่ยมันฮอตขึ้นมากกว่าเดิมด้วยความแซ่บของลิซ่า Alter Ego วันนี้แตกแตนมาก ๆ เลยที่ Pop Up Store มาพร้อมกับ Energy ที่โคตรจะสดใส ทั้งๆที่เพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองลิซ่าไม่มีอ่อมเลยนะครับ Energy เต็มร้อยมาก ๆ นอกจากจะได้กลับมาชาร์จแบตตัวเองที่บ้านเกิดแล้วลิซ่าก็ยังมาชาร์จแบตนะครับให้กับแฟน ๆ ที่หน้างานด้วยเพราะว่าคนไปรอเจอลิซ่ากันเพียบ และก็ยังมีลินลี่ผู้โชคดีที่จะได้เข้าไป mini fan meet กับลิซ่าอีก ในวันนี้เนี่ยพิธีกรรายการนะครับเป็นพี่นุ้ยดีเจนุ้ยคนดีคนเดิม พิธีกรคู่บุญของน้องลิซ่าก็ได้มาจอยกันในงานรอบนี้ด้วย ตอนนี้ลิซ่าปรากฏตัวแล้วกำลังเดินชม Pop Up Store ของตัวเองพร้อมกับถ่ายคลิปถ่ายงานไปด้วย แล้วก็โบกมือทักทายนะครับแฟนๆที่งานทุกคนเลย ได้เจอลิซ่ากันครบ แต่ว่าจะมีลินลี่ที่โคตรจะโชคดี ดวงดีดวงเฮงรับต้นปีที่ได้ไปเจอลิซ่าใน mini fan meet อีก อันนั้นก็จะเป็นอีก moment หนึ่งหลังจากนี้ต่อจากนี้ไปก็ไปรอดูกันได้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ แต่ที่แน่ ๆ ในตอนนี้ลิซ่ามาที่งานแล้ว เข้าชม Pop Up Store ของตัวเองกำลังเดินดู Alter Ego ที่สวยจัดสวยจ้านกันอยู่ และเดี๋ยวจะมี mini fan meet กันต่อ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ได้ไปงานมา อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างลิซ่าตัวจริงกับ วี ซี ในวันนี้ แล้วก็ความเลิศของ Alter Ego Pop Up Store เป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะทุกคน